สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าสหภาพยุโรปนั้นกำลังพิจารณาแผนจำกัดการเคลื่อนไหวของนักการทูตรัสเซีย และก็บังคับจะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเดินทางข้ามรัฐสมาชิกด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ น่าสนใจทีเดียวเมื่อสหภาพยุโรปนั้นกำลังพิจารณาข้อเสนอที่จะจำกัดการเคลื่อนไหวของนักการทูตรัสเซียทั่วอาณาเขตของกลุ่มโดยมาตรการนี้จะกำหนดให้ผู้แทนรัสเซียต้องแจ้งความจำนงในการเดินทางหรือว่าการขนส่งสินค้าผ่านรัฐสมาชิกอื่นๆล่วงหน้าอีกด้วย เรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เอกสารที่มีการเพิ่มเข้าไปในมาตรการการคว่ำบาตรรอบที่ สิบเก้า ซึ่งอยู่ระหว่างการเจรจา และผู้สื่อข่าวนั้นได้มีการตรวจสอบพบว่าข้อเสนอนี้จะครอบคลุมถึงสมาชิกของคณะผู้แทนทางการทูตและกงสุลของรัสเซียรวมถึงเจ้าหน้าที่ธุรการและเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคตลอดจนสมาชิกในครอบครัว หากข้อเสนอนี้ได้รับการอนุมัตินักการทูตรัสเซียจะต้องแจ้งความจำนงในการเดินทางไปยังหรือว่าเดินทางผ่านรัฐสมาชิกอื่นที่นอกเหนือจากประเทศเจ้าบ้านของพวกเขาโดยจะต้องดำเนินการแจ้งอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทางถึงพร้อมระบุวิธีการขนส่งวันที่และจุดเข้าออกอย่างชัดเจน รัฐสมาชิกผู้รับแจ้งจะมีสิทธิ์ในการอนุญาตหรือปฏิเสธการผ่านทางดังกล่าว โดยนักการทูตอาวุโสของสหภาพยุโรปรายหนึ่งให้ความเห็นว่านี่เป็นก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่ถูกต้องและเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดำเนินการในตอนนี้แทนที่จะรอให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมาก่อน ข้อเสนอนี้ถูกเพิ่มโดยสำนักงานบริการกิจการภายในภายนอกยุโรปนะครับเข้าไปในชุดมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียรอบที่ สิบเก้า ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเจรจา แม้ว่ามาตรการการคว่ำบาตรที่นำเสนอไปเมื่อเดือนที่แล้วจะมุ่งเน้นไปที่ภาคพลังงานของรัสเซียเป็นหลักก็ตาม แต่สำนักงานบริการกิจการภายนอกยุโรปก็ได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการนำเสนอแนวคิดนี้ โดยพวกเขาให้เหตุผลว่านักการทูตรัสเซียมักเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่นำไปสู่การรุกรานยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยแพร่วาทกรรมของรัสเซียเกี่ยวกับสาเหตุของสงครามการเปิดเผยบทบาทของสหภาพ เอกสารยังเตือนด้วยว่านักการทูตรัสเซียที่เดินทางข้ามพรมแดนสหภาพยุโรปมีความเสี่ยงที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบงการและแทรกแซงข้อมูลที่ประสานกัน หรือการกระทำอื่นๆที่มุ่งเป้าไปที่การบิดเบือนความคิดเห็นของสาธารณชน อย่างไรก็ตาม องค์กรนี้ยืนยันว่าข้อจำกัดการเดินทางเหล่านี้จะไม่ละเมิดอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์การทูตปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องจากมาตรการดังกล่าวจะไม่จำกัดการเคลื่อนไหวภายในประเทศที่นักการทูตรัสเซียประจำการอยู่หรือขัดขวางความสามารถในการเดินทางกลับรัสเซีย แม้ว่าข้อเสนอนี้จะเป็นครั้งแรกที่มีการหยิบยกประเด็นการกำหนดเป้าหมายนักการทูตรัสเซียมาพูดคุยกันอย่างจริงจังในระดับสหภาพยุโรปแต่มีการถกเถียงอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอดในช่วงต้นของการเปิดปฏิบัติการทางทหารเต็มรูปแบบ รัฐสมาชิกหลายประเทศได้ขับไล่เจ้าหน้าที่รัสเซียที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับส่งผลให้เกิดการตอบโต้ด้วยมาตรการเดียวกันจากทำเนียบรัฐบาลรัสเซีย สาธารณรัฐเช็กเป็นประเทศที่เรียกร้องให้มีการจำกัดดังกล่าวในระดับของสหภาพยุโรปมาอย่างยาวนาน เนื่องจากประเทศเป็นเป้าหมายของกิจกรรม Hybrid Activity ของรัสเซีย เช่นการโจมตีทางไซเบอร์ต่อสถาบันของรัฐ และการรณรงค์บิดเบือนข้อมูลในการเลือกตั้งรัฐของรัฐสภา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจน ลิปาสกี้ รัฐมนตรีต่างประเทศของสาธารณรัฐเช็ก ได้ประกาศห้ามเข้าประเทศสำหรับนักการทูตรัสเซียที่ไม่มีการรับรองออกโดยทางด้านกรุงปราก เขายังกล่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าปฏิบัติการก่อวินาศกรรมกำลังเพิ่มขึ้น และเราจะไม่เสี่ยงให้สายลับปฏิบัติการภายใต้การปกปิดทางการทูต พร้อมบอกด้วยว่าเรากำลังเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆ และตัวเองนั้นยังคงผลักดันมาตรการที่เข้มงวดที่สุดในระดับเชงเก้น ซึ่งเราจะต้องปกป้องสาสาธารณรัฐเช็ก แผนการของสาธารณรัฐเช็กนั้นถูกต่อต้านมาจากรัฐสมาชิกบางประเทศที่กังวลเกี่ยวกับความสำคัญของการรักษาช่องว่างการเจรจากับรัสเซียเอาไว้ แต่ความกังขาได้ลดลงจนถึงจุดหนึ่งที่สามารถนำข้อเสนอนี้เข้าสู่การพิจารณาได้ โดยมีโอกาสสูงนะครับที่จะได้รับการอนุมัติอีกด้วย เช่นเดียวกับมาตรการการคว่ำบาตรอื่นๆ ข้อเสนอนี้จะต้องได้รับมติ เป็นเอกฉันท์จากรัฐสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศ เนื่องจากว่าอำนาจในการอนุญาตหรือว่าปฏิเสธการเข้าประเทศขึ้นอยู่กับเมืองหลวงของแต่ละประเทศเพียงผู้เดียว ข้อจำกัดดังกล่าวนั้นอาจกล่าวถึงว่านำไปใช้อย่างไม่สม อย่างไม่ถูกต้อง โดยบางประเทศนั้นอาจใช้มุมมองที่ครอบคลุมเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหว ขณะที่บางประเทศนั้นอาจจะมีการผ่อนปรนมากกว่า การเจรจาเกี่ยวกับมาตรการการคว่ำบาตรรอบที่ สิบเก้า ซึ่งมีกำหนด ดำเนินต่อไปนั้น โดยเจ้าหน้าที่ต่างก็จับตาดูท่าทีของสโลวาเกียอย่างใกล้ชิด ซึ่งไม่ได้แสดงความพอใจต่อเนื้อหาของมาตรการการคว่ำบาตรโดยตรง แต่ได้เรียกร้องข้อกำหนดอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อแลกกับการได้รับความยินยอม ในการการคว่ำบาตรรอบก่อนหน้านี้ ทางด้านโรเบิร์ตฟิโกนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกีย ได้เรียกร้องเงินชดเชยสำหรับการยกเลิกการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลของรัสเซีย หลังมีการต่อรองกันหลายสัปดาห์เขาก็ได้รับเพียงหนังสือรับรองที่ไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมายเท่านั้น ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับทางด้านคริสติน ลาการ์ดประธานธนาคารกลางของยุโรปก็ได้ออกมากล่าวเตือนนะครับถึงการดำเนินการใดๆของสหภาพยุโรปที่จะนำเอาทรัพย์สินของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เพื่อใช้ในการสนับสนุนยูเครนจะต้องเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยย้ำว่าทางสถาบันกำลังติดตามกระบวนการนี้อย่างใกล้ชิด ความคิดเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่บรรดา ผู้นำชาติสมาชิกสหภาพยุโรปกำลังหารือเกี่ยวกับแผนการที่จะมอบเงินกู้จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านยูโร ให้กับยูเครนโดยมีทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกตรึงเอาไว้เป็นหลักประกัน แผนการดังกล่าวถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรคอุปสรรคทางกฎหมายการริบทรัพย์สินโดยตรงโดยจะนำเงินทุนของรัสเซียที่ถูกบล็อกไว้ไปลงทุนในพันธบัตรที่ค้ำประกันโดยสหภาพยุโรปจากนั้นผลตอบแทนที่ได้ก็ถูกนำมาใช้เพื่อชำระคืนเงินกู้เหลือเพื่อการชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ยูเครน ทางด้านคริสเตียนลาการ์ดนั้นได้กล่าวต่อการไต่สวนของรัฐสภาในสตราบูร์ก ก็บอกว่าเราคาดหวังอย่างยิ่งว่าโครงการใดๆก็ตามที่มีการหารือและนำมาใช้ในที่สุดนั้นจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศและเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ ประธานธนาคารกลางของยุโรปนั้นได้แสดงความกังวลต่อการดำเนินการที่อาจมีข้อโต้แย้งทางกฎหมายเช่นนี้อาจบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของเงินยูโรยับยั้งการลงทุนในสินทรัพย์ที่กำหนดเป็นสกุลเงินยูโรและก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงิน จากมุมมองของคริสเตียนลาการ์ดนั้นบอกว่าต้องคำนึงถึงเสถียรภาพทางการเงินและความแข็งแกร่งของเงินยูโรเราจะพิจารณาอย่างตั้งใจเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ถูกเสนอนั้นสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศและคำนึงเสถียรภาพทางการเงิน ผลตอบแทนจากพันธบัตรที่ครบกำหนดไถ่ถอนซึ่งเป็นเงินที่จากนำทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดไปลงทุนตามมาตรการตอบโต้ความขัดแย้งในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันถูกเก็บเอาไว้ที่ยูโรเคลียร์ในประเทศเบลเยียมศูนย์รับฝากหลักทรัพย์แห่งนี้ถือครองทรัพย์สินอธิปไตยของรัสเซียที่ถูกตรึงโดยชาติตะวันตกไว้ประมาณ สองในสาม ของมูลค่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ คริสเตียนลาการ์ดนั้นยังได้เตือนนะครับว่าการดำเนินการใดๆก็ตามต่อไปจำเป็นต้องได้รับความเห็นพ้องจากเขตอำนาจศาลที่ถือครองทรัพย์สินดังกล่าวซึ่งแม้ว่าสหภาพยุโรปได้โอนเงินมาจากดอกเบี้ยทรัพย์สินดังกล่าวให้แก่ยูเครนไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านยูโรแต่สมาชิกบางประเทศของกลุ่มยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับมาตรการดังกล่าว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นบาสเทเวเดอร์นายกรัฐมนตรีของเบลเยียมก็บอกว่าประเทศของเขาจะไม่เห็นด้วยกับแผนการของสหภาพยุโรปที่จะใช้ทรัพย์สินธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดมาค้ำประกันเงินกู้สำหรับยูเครนหากไม่มีการรับประกันที่ชัดเจนถึงการแบ่งปันความรับผิดชอบทางการเงินร่วมกัน ในขณะที่ประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าทรัพย์สินของธนาคารกลางไม่สามารถถูกยึดได้โดยไม่ทำลายความน่าเชื่อถือส่วนโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียอย่างดมิตรีเปสคอฟได้เรียกร้องให้สหภาพยุโรปบอกว่านี่เป็นการโจรกรรมและเตือนว่าผู้ที่รับผิดชอบจะต้องเผชิญกับการดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้น กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับหรือว่าท่านนั้นสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ